แผ่นสุดท้าย กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไง เพราะว่ามันเป็นการซ่อมใช่ไหม มันไม่เท่ากัน จะตัดส่วนไหนออก
Sånn, jeg må ta bort den. De to bitene der må jeg ta bort. For den vil jeg ha. Og da må jeg ta den der sånn, ikke sant? Sånn.
Ja.
Og så må jeg ta bort den, for den skal helt bort dit. Sånn.
Cirka 3 centimeter. Cirka นะ Du ikke høre på meg.
Nei, men det blir den biten der, da. Jo da, men jeg hører på det, ja.
Fordi det er tynn sammen, det er 15.
4 pluss 9,5. Det blir 9,5.
En bevisst strategi fra israelske myndigheter og den israelske hærens side, hvor de vil
9,5.
ป้าก็ลุ้นไปด้วยนะ ช่างทำฟันไม่ใช่ช่างทำบ้าน
Enda litt til. Jeg driver og tar bilder nå.
สู้ๆ สู้ๆ
Mennesker fortsatt befinner seg. Så
ลุ้นแทบตายผ่านไปด้วยดีเพื่อนๆ ทุลักทุเลหน่อยๆ ใช้ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไร Er det silikon du bruker?
Nei, akryl.
อะคาลีน ไม่ใช่ซิลิโคนนะ มันเป็นอะคาลีน แล้วก็ปิดรอย ปิดที่เป็นรูๆ อะไรพวกเนี้ย แล้วก็รอยที่ตอกตะปู รอยตะปูต้องปิดให้มิด หลังจากมันแห้งก็ทาสี ก็จะจบงานตรงนี้ อันนี้คือต้องซ่อมนะเพื่อนๆ นะ ถ้าเกิดซ่อมทั้งอันนี่คือต้องแกะออก ป้าบอกว่าไม่ต้องอะเธอ เธอไปหาไม้มาใส่ซะ บอกลุงนะ เอาไม้มาใส่ ตัดไม้ใส่ เดี๋ยววันนี้แหละแกจะทำ หลังจากนั้นก็ยาแนว ยาแนวเสร็จก็ทาสีใหม่ มีตั้งสามจุด ก็คือที่ห้อยเครื่อง ไม่ใช่ห้อยสิ พูดก็ไม่ค่อยจะถูก <laughs> ที่ยึดเครื่องทำความร้อนนะเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหม วันนี้ป้าต้องให้แก ตรงนี้มันเป็นรูที่เขายึดเครื่องนะ วันนี้ลุงจะต้องมาขัดตรงนี้ให้ป้าเนี่ย พอขัดเสร็จเดี๋ยวป้ามาทาสีใหม่ แต่ตัวนี้จะทาสีขาวนะ วันนี้คงไม่เสร็จอะ วันนี้ก็น่าจะเสร็จตรงนี้กับตรงนี้ ส่วนป้าก็จะย้ายไปทาสีฝั่งโต๊ะกินข้าวแทน ฝั่งนู้นก็เหมือนกัน แต่ฝั่งนู้นหนักกว่าฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่งนู้นต้องไปหาซื้อไม้ฝากระดานอย่างเงี้ย เพราะว่าคนเก่า เจ้าของบ้านเก่าอะ เวลาเขาใส่ไอ้ฝาตรงเนี้ย แล้วมันมาหยุดอยู่ไอ้ตรงเครื่องทำความร้อน แล้วข้างล่างเครื่องทำความร้อนเนี่ย มันไม่มีไม้กระดาน มันเป็นแค่ไม้อัด ป้าต้องไปหาซื้อมาใส่ใหม่ ตอนนี้ลุงใส่เสร็จแล้ว รอป้าทาสี ข้างบนนี้ป้าจะทำเป็นที่วางกระถางต้นไม้นะ ลุงทำไม่ใช่ป้าทำ มาดูตอนเสร็จอีกทีนะ ว่าจะเป็นยังไง